สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ภาคเที่ยงค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 คุณผู้ชมพบกับคุณสุพนันท์ ฤทธิ์มนตรี ดิฉันชลพร ณ พินทากร ล่ามภาษามือวันนี้เป็นคุณสร้อยทองหยกสุริยันค่ะ
ทีนี้ยังไล่เรียงกันในส่วนของสถานการณ์น้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ลงน้ำปิงนะฮะที่สุโขทัยเนี่ยลงน้ำยมและเดี๋ยวปิงวังยมน่านเนี่ยมาสมทบกันที่นครสวรรค์
ค่ะ ใช่
ลงแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรีก็มีประกาศแจ้งเตือนด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะเดี๋ยวนะฮะในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะฮะก็จะมีฝนลงมาเติมแล้วก็มีการจับตาพายุ2ลูกด้วยกันก็คือกระท้อนกับเชบี
ใช่ ค่ะ
นะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นว่าทางกรมอุตุยืนยันแล้วว่าทั้ง2ลูกนี้เนี่ยไม่กระทบกับประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะและเช่นเคยนะคะ กรมประชาสัมพันธ์โดย NBT2HD ก็ยังคงเป็นพื้นที่ค่ะในการเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งเครื่องกระป๋องต่างๆ
ครับ
ยาเวชภัณฑ์ยังคงเปิดรับอยู่ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางมาด้วยตนเอง หรือว่าโอนเงินนะคะผ่านทางออนไลน์มาให้อย่างต่อเนื่องน้ำใจไม่ขาดสายทีเดียว ถามว่าของเหล่านี้จะขนส่งกันยังไง
ครับ
เพราะว่าพี่ๆทหารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยยุ่งในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ใช่
เรามีสายการบินพันธมิตรนกแอร์ใจดีค่ะอำนวยความสะดวกขนส่งของไปให้ถึงมือผู้ที่จะประสบภัยน้ำท่วมให้เราด้วย
ครับ มั่นใจได้เลยว่าของทุกอย่างที่มาบริจาคที่นี่นะครับไปถึงมือผู้ประสบภัยรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เริ่มกันที่สถานการณ์น้ำเลยแล้วกันครับหลายพื้นที่ทางตอนบนของประเทศทางภาคเหนือเนี่ยยังถูกน้ำท่วมนะครับประกอบกับการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
29 ก็คือวันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องถึง 3 ตุลาประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักบางแห่งหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับทั้งจากฝนที่ตกลงมาในพื้นที่รวมทั้งอาจจะเจอน้ำจากตอนบนหรือว่าน้ำเหนือเนี่ยนะฮะลงมาในพื้นที่รับน้ำที่สวรรคโลกสุโขทัยเนี่ยรับน้ำปริมาณมากนะครับที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่นะฮะก็ทำให้หลายพื้นที่ของสุโขทัยที่สวรรคโลกเนี่ยถูกน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายอย่างบ้านหลังนี้ฮะ เป็นของชาวบ้านหมู่ 6 บ้านท่าทองตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกสุโขทัย กลายเป็นเรือนแพฮะลอยไปตามน้ำเรียบร้อยเพราะว่านะฮะมวลน้ำจำนวนมากเนี่ยไหลไปกระแทกกับตัวบ้านและก็ซัดบ้านทั้งหลังเนี่ยนะฮะพังเสียหายไหลไปกับกระแสน้ำโดยที่เจ้าของบ้านเนี่ยไม่สามารถเข้าไปขนย้ายทรัพย์สินออกจากบ้านได้ทัน นอกจากนี้ครับยังมีบ้านที่มีความเสี่ยงว่ามันอาจจะพังถล่มอีกหนึ่งหลังเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวังและก็อพยพคนในบ้านเนี่ยนะฮะไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยที่วัดท่าทอง ชาวบ้านในพื้นที่ยอมรับครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่กล้าที่จะไว้วางใจสถานการณ์เลยนะครับโดยเฉพาะที่หมู่ 6 ตำบลท่าทอง มีผู้ประสบภัยกว่า 130 ครอบครัวบางส่วนก็บอกว่าขอย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก่อนแล้วกันตอนนี้ก็ไปอยู่กันที่ศูนย์พักพิงวัดท่าทองเป็นการชั่วคราว มีรายงานครับตอนนี้สถานการณ์น้ำของแม่น้ำยมครับยังไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยหลังกระแสน้ำไหลแรงนะฮะแล้วก็กัดเซาะแนวพนังกั้นน้ำพังทลาย 3 จุดทำให้มวลน้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนและก็พื้นที่ทางการเกษตร น้ำที่ท่วมในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นมวลน้ำที่ไหลไปจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมแม่น้ำยมในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงอำเภอเมืองสุโขทัยและก็คลองยมน่านนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ได้แจ้งให้ทุกภาคส่วนครับเฝ้าระวังอย่างเต็มที่แล้วก็ฝากแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับน้ำเป็นลำดับต่อๆไปเนี่ยให้ติดตามข้อมูลติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะก็จะได้นะฮะรับมือกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับ